สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อ้อมถูกหวยอีกแล้วนะคะ เลขทะเบียนรถอ้อมเองค่ะ รถยนต์นะคะงวดนี้ออกเลข3ตัวมัน08เอ้ย805นะคะ ของอ้อมก็เลยได้ถูกเลขท้าย2เลข05นะคะ อ้อมกับสามีอ้อมถูกคนละ100เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ อ้อมฝันว่าอ้อมมันได้แต่งหน้าอย่างสวย สวยแบบตลกนะเพื่อนๆ แต่งทาสีม่วงแล้วก็เป็นกากเพชรนะคะ แบบเต็มหน้าไปหมดเหมือนกับคนจะไปเล่นลิเกค่ะ แล้วก็ขับรถคันนี้ไม่รู้ขับไปเที่ยวไหนหรอกขับไปมั่วไปซั่วหมด แล้วก็มีแต่คนมองหน้ามองตาเราว่าหน้าตาเรามันแปลกๆเขาก็หัวเราะเรานะคะ อ้อมก็เลยมาเล่าให้สามีอ้อมฟัง ก็เลยพากันซื้อ 0550 เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยได้ถูกคนละ100นะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่อยากถูกหวยบ่อยๆเหมือนอ้อมนะคะ อ้อมก็ทำให้ดูแล้วนะ ที่ว่าอ้อม มีไม้มงคลนำโชคอยู่หน้าบ้านแล้วก็ ไข่มงคล8ฟองนำโชควางบนข้าวสารกับเหรียญบาท9เหรียญนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะ เนี่ยตั้งแต่ทำมามีโชคมีลาภแทบทุกงวด ถูกหวยแทบทุกงวดเลยนะคะเพื่อนๆที่แล้วก็ตัวล่าสุดก็รางวัลที่5ตั้ง3ใบนะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะอ้อมไม่ได้โม้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครอยากรวยต้องทำนิสัยให้รวย นิสัยที่รวยในที่นี้คือรวยน้ำใจค่ะ คุณต้องรู้จักแบ่งปัน รู้จักทำบุญทำทาน ถึงจะไม่ค่อยมีเงินแต่ก็รู้จักแบ่งปันอย่างเช่น ไปทำทานเอาข้าวให้หมาจรได้กินเหมือนที่อ้อมพาทำนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อ้อมทำประจำคือเอาข้าวให้หมาจรจัดกินเนี่ยแหละค่ะผลบุญกุศลส่วนเนี้ยมันจะส่งผลให้เรามีโชคมีลาภแล้วก็สามารถรวยขึ้นมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ ห้ามจนน้ำใจเด็ดขาดค่ะ